นี่แหละครับฟาร์มนกของผมที่ผมเลี้ยง ของผมอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ ให้เขาอยู่ตามภาษาของเขานะครับ ผมเป็นคนชอบเลี้ยงนกครับนี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ กินอิ่มแล้วเขาก็จะบินขึ้นไปหานอนตามต้นไม้นะครับ เออ กินอิ่มแล้วก็ไปหานอนตามต้นไม้นะลูกนะ โอ้โหมันสวยมากว่าภาพนี้นะ นี่ครับ เป็นฟาร์มนกธรรมชาตินะครับ ที่เลี้ยงไว้เองนะครับ ก็ เยอะพอประมาณหนึ่งนะครับ เกือบ ห้าพัน ตัวนะครับ พอเขาบินไปแล้วเขาก็จะบินกลับมาหากินอยู่ในบ่อน้ำนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม สูตรเลี้ยงง่ายๆครับ ใครก็เลี้ยงได้นะครับ ทำตามผมได้เลยนะครับ นี่ครับ บินไปละ เดี๋ยวก็กลับมากินหอยกินอะไรในบ่อนี่ครับ นี่ครับลงหากินหอยกินลูกปลาในบ่อ นะครับ ผมก็เลี้ยงไว้เยอะนะครับ ก็การเลี้ยงที่ สูตรง่ายๆ ไม่ต้องไปทำกรงทำอะไรนะครับ เขาก็จะอยู่ นู่นบินไปไกลนู่นเลยครับ สุดหูสุดตา เดี๋ยวมันก็จะกลับมาอีกนะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ